สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับผมเน็ตนะฮะที่ปรึกษาการขายร้านหจก บี เอ คาร์เซอร์วิสพะเยานะครับ วันนี้นะครับก็เอารถมาส่งมอบให้กับพี่นรินทร์นะครับผมที่ อำเภอปงนะครับผมบ้านผาตั้งนะฮะ ก็เป็น รถกระบะสี่ประตูนะฮะ Isuzu D-Max นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะฮะรุ่นท็อปนะครับผมตัวนี้ รถสภาพสวยมากๆเราได้ทำการ เช็ครถให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม นะขอถามความประทับใจลูกค้าหน่อยฮะ ลูกค้าไอเห็นรถคันนี้แล้วประทับใจไหมครับสวยไหมฮะ
ประทับใจครับ สวยครับ
ครับผมนะฮะก็ทำสัญญานะฮะกับเรานะอนุมัติภายในสามวันนะครับผมก็พี่ทำอาชีพอะไรนะครับ
อ่า เป็นลูกจ้างของไอ้กรมป่าไม้ครับผม
แล้วก็เกษตรกรพ่วงด้วยเนาะ
พ่วงด้วยครับ
นะครับผม ทางร้านเรานะฮะออกรถง่ายไหมครับผม
ง่ายครับ
ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับวันเดียวจบครับ
รถเร็วไหม มันเดียวจบนะฮะ นะครับผมก็ถ้าใครนะฮะที่อยากได้รถมือสองนะครับแล้วก็สภาพสวยๆแล้วก็มีการรับประกันให้นะครับสำหรับคันนี้เรารับประกันให้กับ พี่นรินทร์นะฮะรับประกันให้อีกสามปีนะครับผมนะฮะรถสภาพสวยมากตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มีใบ รับประกันให้กับลูกค้าชัดเจนเลยนะครับผมสามปีนะครับนะถ้า รถมีปัญหาอะไรนะครับผมถ้าอย่างเช่น มีปัญหาในเรื่องของระบบ ไฟหรือว่าเครื่องไม่มีปัญหานะก็ติดต่อหาผมได้เลยนะ ผมยินดีให้บริการหลังการขายนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าถ้ารถมีปัญหาอยู่ที่ต่างจังหวัดอย่างเช่น สตาร์ทไม่ติดแบตเสื่อมอะไรพวกนี้ ติดต่อหาผมเลยนะฮะผมมีบริการรถยกรถลากฟรีทั่วประเทศนะครับผมนะบริการให้เลยหนึ่งปีแรกนะครับผมนะฮะ ประทับใจไหมพี่การบริการของเรา
ประทับใจครับผม
ส่งมอบให้ถึงที่เลยเนาะ
ได้ครับ
ครับผมมีใครอยากได้รถเนี่ยแนะนำมาอีกไหมฮะ
ได้ครับ แนะนำครับ
<laughs> ครับผมคันนี้นะการบริการของเราเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่ครับผม
ให้เต็มร้อยเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับผม <laughs> แสดงความยินดีกับลูกค้ามากๆนะครับผม ได้รับรถนะฮะสวยๆนะฮะทางร้าน บี เอ Car Service นะฮะจัดให้เลยนะครับผมก็หวังว่า รถคันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับผมนะฮะ สำหรับนี้ก็ต้องขออวยพรให้ลูกค้านะครับผมนะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมก็โชคดีนะฮะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับผมนะฮะขอบคุณครับนะครับสวัสดีครับ
Sapu hati cuma satu, hanya kau yang diam di situ. Biar ku ungkapi saja, Usah mau ragu.